ตอนที่ แปดร้อยเก้าสิบแปด วิวัฒนาการของต้นไม้ทองคำ วางจินเหมียวหลินไว้บนยอดต้นไม้สีทองถังซานปลุกราชาแอนทองคำที่หลับไหลมานานด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาเอง หลังจากการประมูลของบรรพบุรุษถังซานเคยหลอมรวมกลุ่มวิญญาณระดับพระเจ้าที่เขาได้รับมากับต้นไม้สีทอง ทำให้เจ้าของวิญญาณระดับพระเจ้ามีชีวิตใหม่ อย่างไรก็ตามเนื่องจากความแข็งแกร่งโดยรวมของต้นไม้สีทองในขณะนั้นยังอ่อนอยู่เล็กน้อย สิ่งนี้ทำให้ราชาอสูรต้นไม้สีทองเลือกที่จะนอนหลับเพื่อส่งเสริมการวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วของต้นไม้สีทอง ในขณะนี้ถังซานได้นำจินเหนียวหลินขึ้นไปบนยอดไม้สีทอง ร่างกายที่ทรุดโทรมของจินเหนียวหลินและออร่าเลือดของราชาต้นไม้สีฟ้าทองที่เล็ดลอดออกมาจากทะเลแห่งจิตสำนึกยังส่งเสริมการวิวัฒนาการความเร็วสูงของต้นไม้สีทอง ช่วงเวลาที่ถังซานติดต่อกับราชาแอนทองคำด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ทองคำซึ่งสูง หนึ่งร้อย เมตรอยู่แล้วก็สูงขึ้นกว่า สองร้อย เมตร กระโดดขึ้นไปสูง สามร้อย เมตร ในเวลาเดียวกันพลังงานชีวิตอันใกล้จะกระจายออกไป และในหุบเขาสีทองที่ซึ่งพลังงานชีวิตมีมากมายมหาศาล หมอกสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนปกคลุมในชั่วพริบตา นี่คือพลังงานชีวิตที่เกือบจะถึงสถานะของเหลวแล้ว ในพื้นที่ที่เสืออาศัยอยู่ส่วนของเสือโคร่งมีความแข็งแรง ในเวลาเดียวกันพลังงานชีวิตอันใกล้จะกระจายออกไป และในหุบเขาสีทองที่ซึ่งพลังงานชีวิตมีมากมายมหาศาล หมอกสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนปกคลุมในชั่วพริบตา นี่คือพลังงานชีวิตที่เกือบจะถึงสถานะของเหลวแล้ว ในพื้นที่ที่สิงโตพยัคฆ์อาศัยอยู่ สิงโตพยัคฆ์ที่แข็งแรงบางตัวยังคงสัมผัสได้ถึงเส้นไหมสีน้ำเงินทองภายในหมอกสีทองเหล่านี้ และหมอกเหล่านี้สามารถลอยอยู่ในหุบเขาผ่านด้ายสีน้ำเงินทองได้ ท่านผู้มีพระคุณท่านกลับมาแล้ว จิตสำนึกอันอ่อนโยนแผ่ซ่านไปยังจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของถังซานและต้นไม้สีทองนั้นสูงถึง สามร้อย เมตร ซึ่งเป็นสัญญาณขององค์การเลื่อนระดับไปสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ ใบหน้าที่สับสนมากในตอนแรกของจินเหนียวหลินพร้อมกับการทะลุทะลวงของต้นไม้สีทอง ทันใดนั้นก็ปรากฏเป็นประกายของพลังงาน ด้วยจุดศูนย์กลางของคิ้วของเขาเป็นจุดศูนย์กลาง กระแสน้ำวนสีฟ้าทองเล็กๆปรากฏขึ้น ดึงดูดพลังงานชีวิตรอบข้างมายังร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง การซ่อมแซมร่างกายและจิตสำนึกของเขาในขณะเดียวกันก็มีส่วนหนึ่งของพลังของเลือดที่ไหลล้นและส่งผลต่อต้นไม้สีทองที่อยู่ใต้เขา อารมณ์ของต้นไม้สีทองก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรงจากความอ่อนโยนเมื่อตื่นขึ้นครั้งแรก ในเวลานี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เก็บสติสัมปชัญญะไว้ก่อนที่จะจุติลงในวิญญาณหรือพูดอีกอย่างก็คือยังต้องฟื้นตัวอย่างช้าๆแต่ในร่างกายของจินเหนียวหลินรู้สึกเหมือนอยู่เหนือตัวเอง อารมณ์ของต้นไม้สีทองก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรงจากความอ่อนโยนเมื่อตื่นขึ้นครั้งแรก ในเวลานี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เก็บสติสัมปชัญญะไว้ก่อนที่จะจุติลงในวิญญาณหรือพูดอีกอย่างก็คือยังต้องฟื้นตัวอย่างช้าๆแต่ในร่างกายของจินเหมียวหลินรู้สึกได้ สิ่งที่คุณได้รับคือพลังของเลือดที่อยู่เหนือคุณ การดูดซับพลังงานชีวิตของจินเหมียวหลินไม่ใช่เรื่องดีสำหรับมันที่เพิ่งเสร็จสิ้นการวิวัฒนาการ แต่สายเลือดระดับสูงที่ปรากฏขึ้นและรุนแรงนี้ได้เริ่มที่จะเสริมต้นกำเนิดของมันอย่างล่องหน จะต้องรู้ว่าขีดจำกัดบนของต้นไม้สีทองส่วนใหญ่คือแก่นแท้ระดับราชาแต่หลังจากสัมผัสถึงลมหายใจของจินเหมียวหลินแล้ว ราชาวิญญาณต้นไม้สีทองที่ตื่นขึ้นใหม่ก็รู้สึกได้ถึงระดับที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้เลย เขาควรจะเรียกว่าจุดสุดยอดขององค์การวิวัฒนาการของเชื้อสายต้นไม้สีทอง คุณดูแลเขาอย่างดีเพื่อฉันและในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงโอกาสของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถังซานส่งต่อความคิดของเขาไปยังราชาวิญญาณต้นไม้สีทอง แล้วแสงสีขาวสีเงินก็วาบไปรอบๆตัวของเขาหลังจากนั้นพลังงานชีวิตเหลวจำนวนนับไม่ถ้วนในหุบเขาทองคำก็หายไปพร้อมกัน จินเหมียวหลินนอนหลับสนิทบนยอดของต้นไม้สีทอง และพลังงานที่สูญเสียไปทั้งหมดถูกรวบรวมโดยถังซานและกลับสู่ร่างของต้นไม้สีทองและจินเหมียวหลิน ถังซานกล่าวว่าในร่างกายของจินเหมียวหลินรู้สึกถึงพลังของเลือดของเขาเอง สิ่งมีชีวิตระดับพระเจ้าสามารถยอมรับพลังงานชีวิตที่เป็นของเหลวได้ตามธรรมชาติ แต่สิงโตพยัคฆ์ส่วนใหญ่ในหุบเขาทองคำนั้นต่ำกว่าระดับพระเจ้า แม้ว่าพลังงานชีวิตเหลวจะดีแต่ก็ยังขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ขององค์การใช้งาน หมอกจางหายไปและด้วยความประหลาดใจของสิงโตราชาต้นไม้น้ำเงินทองก็หลับลึกอีกครั้งโดยปราศจากการกระตุ้นจากจิตสำนึกของถังซาน เลือดสีน้ำเงินทองของสายเลือดของบรรพบุรุษต้นไม้สามารถทำให้มันย่อยได้นานอย่างแน่นอน โดยไม่เลือกที่จะกลับไปยังตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองโดยตรง ถังซานจึงเป็นผู้นำในการกลับไปยังเกาะเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในห้องที่สะอาดและเป็นระเบียบออร่าแห่งการสังหารได้รวมตัวกันรอบๆถังซานซึ่งคนหลังก็โบกมือของเขาด้วยรอยยิ้ม โดยอาศัยการเชื่อมโยงระหว่างตัวเขาเองกับความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเหมยกงจื่อเพื่อขจัดเจตนาของดาบเทพอสูรได้อย่างง่ายดาย เจ้าบอกว่าเจ้าต้องการตัวหลักกลับไม่ใช่หรือ ถังซานหัวเราะยกมือขึ้นแล้วเขย่าไปทางเหมยกงจื่อบนที่นั่ง ในเวลาต่อมาเลือดแห่งเวลาและพื้นที่ก็หลอมรวมกันด้วยรัศมีอันหนักหน่วงเหมยกงจื่อประหลาดใจที่พบว่าเขามีอยู่แล้ว ในอ้อมแขนของถังซานเขาไม่สามารถขยับได้ มองดูใบหน้าที่ขยายใหญ่อย่างรวดเร็วข้างหน้าอย่างเขินอาย หลังจากที่ริมฝีปากและฟันของเขาอุ่นขึ้น เหมยกงจื่อก็กลับมาควบคุมอวกาศได้อีกครั้งและรอดจากกรงเล็บของถังซาน ความแข็งแกร่งของคุณเพิ่มขึ้นอีกแล้วเหรอ เหมยกงจื่อมองไปที่ชายรูปงามและยิ้มแย้มตรงหน้าเขาราวกับว่าเขาเห็นสัตว์ประหลาด